สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูตับไก่ย่างครับ วันนี้เราจะย่างด้วยเตาถ่านนะครับ จะทำให้ตับของเราเนี่ยมีความหอมนะครับ แล้วก็มีความนุ่มด้วยนะครับ วันนี้เราจะมีเคล็ดลับในการล้างตับยังไงไม่ให้เหม็นคาวนะครับ แล้วก็ย่างยังไงให้ตับเนี่ยนุ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับ ก็มีตับไก่นะครับ ประมาณครึ่งกิโลนะครับ เดี๋ยวเราจะไปล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ต่อไปเป็นซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ตาลปี๊บนะครับสองช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะครับ แล้วก็แป้งมันนะครับ ประมาณครึ่งถ้วยตวงนะครับสำหรับเอาไปล้างตับนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการล้างตับนะครับ เราใส่แป้งมันลงไปในตับเลยนะครับ จากนั้นเราก็ขยำนะครับ พยายามขยำให้ทั่วตับนะครับ จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อละลายแป้งนะครับ แล้วก็ขยำไปให้ทั่วเลยนะครับ ระหว่างนี้นะครับ น้ำของแป้งนะครับ มันก็จะไปซึมเข้าไปในตับนะครับ แล้วเราก็ขยำทำให้น้ำเมือกหรือว่ากลิ่นคาวเนี่ยมันจะออกไปกับน้ำแป้งเลยนะครับ จากนั้นเราก็ล้างทำความสะอาดสักประมาณ สามถึงสี่ น้ำนะครับ ล้างจนน้ำใสเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ล้างจนล้างแล้วก็เทน้ำออก ล้างแล้วก็เทน้ำออกนะครับ ประมาณ สามสี่ น้ำนะครับ พอน้ำมันใสแล้วนะครับ ตับของเราก็จะเนี่ยครับไม่มีเมือกติดเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเป็นการหมักตับนะครับ ใส่น้ำตาลปี๊บนะครับสองช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ จากนั้นเราก็ขยำส่วนผสมให้ละลายนะครับ บีบีน้ำตาลปี๊บให้ละลายนะครับ แล้วก็ขยำตับไก่นะครับ ให้มันดูดซึมน้ำหมักของเราไปเลยนะครับ เราจะหมักทิ้งไว้ในตู้เย็นนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ ให้น้ำซอสเราเนี่ยมันซึมเข้าไปในตับไก่เลยนะครับ พอครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็เอามาเสียบไม้นะครับ ไม้ที่เราเอามาเสียบนะครับ ต้องเอาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ มันจะได้ไม่ไหม้นะครับ เวลาที่เราเอาไปย่างนะครับ แบบนี้นะครับ เสียบไม้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมเตาสำหรับย่างตับไก่เลยนะครับสำหรับไฟที่เราใช้ย่างนะครับ ก็ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ แบบนี้นะครับ เราอย่าใช้ไฟแรงนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตับมันจะไหม้นะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็กลับไปกลับมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เราต้องคอยกลับไปกลับมานะครับ ใช้เวลาย่างไม่นานนะครับ ถ้าเราย่างนานๆมันจะทำให้ตับเนี่ยมันแข็งนะครับ นี่นะครับ ใช้ไฟอ่อนๆ แล้วก็กลับไปกลับมาอย่างนี้นะครับ พยายามอย่าทิ้งไว้นานนะครับ เพราะว่ามันจะไหม้เร็วมาก เพราะมันมีส่วนผสมของ น้ำตาลนะครับ เวลาโดนความร้อนแล้วมันก็จะดำนะครับ นี่นะฮะ เราก็กลับไปกลับมาเรื่อยๆนะครับ พอ เหลืองสุกทั่วกันแล้วก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถ้าใครยังไม่มั่นใจว่าข้างในเนี่ยสุกหรือเปล่านะครับ เราใช้มีดลองกรีดผ่าดูก็ได้นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ นี่นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตับไก่ปิ้งนะครับ หรือว่าตับไก่ย่างก็ได้นะครับ เมนูนี้ก็ทำไม่ยากนะครับ เด็กๆนะครับ ส่วนใหญ่ที่ไม่ชอบทานตับนะครับ เพราะว่ามันมีรสขม แล้วก็แข็งนะครับ แต่วิธีนี้นะครับ ตับไก่ของเรามันจะหวานแล้วก็เค็มนะครับ ไม่ไม่ขม แล้วก็เนื้อนุ่มนะครับ ไม่แข็งกระด้างนะครับ เพื่อนๆลองทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ